านชนบทแห่งหนึ่งที่เงียบสงบ ผู้คนรู้จักกันหมดทุกหลังคาเรือน และไม่เคยมีใครคิดว่าความเงียบนั้นจะซ่อนความชั่วร้ายเอาไว้ แก้วตาหญิงสาวหน้าตาสะสวย ผิวขาว ผมยาว เป็นที่หมายปองของหนุ่มๆทั่วหมู่บ้าน รวมถึงชัย ลูกชายกำนันผู้มีเงินมีอิทธิพล แต่กลับเป็นคนเกเรเที่ยวเตร่ไม่เอาการเอางาน ชัยตามจีบแก้วตาไม่เว้นวันทั้งพูดดีข่มขู่และใช้อำนาจของพ่อ แต่แก้วตาไม่เคยเหลียวมองแม้แต่ห่างตา เพราะหัวใจของเธอมีเพียงชายคนเดียว คือไอ้มิ่ง มิ่งเป็นหนุ่มหล่อประจำหมู่บ้าน แต่ยากจน ไม่มีอะไรติดตัว นอกจากความซื่อสัตย์และหัวใจที่มั่นคง สาวๆ หลายคนแอบมาขายขนมจีบไม่เว้นแต่ละวัน แต่ไม่เคยมีใครได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของมิ่งได้ เพราะทั้งสี่ห้องหัวใจมีชื่อแก้วตาเพียงชื่อเดียวเท่านั้น เรื่องนี้ทำให้ชัยแค้นจนแทบคลั่ง ด้วยความที่ไอ้ชัยรักแก้วมาก มันมีแผนการชั่วร้ายในหัว และมันได้ของไม่ดีมาจากหมอผีคนหนึ่ง แต่ชัยไม่คิดจะใช้กับแก้ว เพราะมันรักแก้วเกินไป แต่เป้าหมายของมันคือการกำจัดเสี้ยนหนามในหัวใจ ไอ้ชัยมันรู้ดีว่าลำดวน หญิงสาวอีกคนในหมู่บ้าน หลงรักไอ้มิ่งอย่างหัวปักหัวปำ